สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะปัญญาแห่งชีวิต วันนี้ผมขอเริ่มต้นด้วยหัวข้อที่หลายคนฟังแล้วรู้สึกอุ่นใจ รู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่างโอบอุ้มอยู่ใกล้ๆ นั่นคือ ภาวนาที่บ้าน เจ้าที่เจ้าเรือนรับรู้ ท่านจะช่วยเหลือทันที ชีวิตไม่อับจน เงินเข้าทุกวัน หลายคนอาจสงสัยว่า การภาวนาเพียงไม่กี่นาทีที่บ้านนั้น จะส่งผลอย่างไรต่อชะตาชีวิตได้จริงหรือ แต่ตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน เมื่อใจตั้งมั่นที่ความดี ความสงบ และสติที่ชัดเจน สิ่งรอบตัวก็เริ่มปรับตัวให้เข้าหาเราอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อเราภาวนาด้วยความตั้งใจ อานิสงส์เกิดขึ้นจากจิต ไม่ใช่จากสถานที่ หากจิตเราสงบที่บ้าน บ้านก็กลายเป็นเสมือนอาศรมเล็กๆ ที่มีพลังแห่งความดี คุ้มครองอยู่ทุกลมหายใจ เจ้าของบ้านที่แท้จริงคือเราเอง แต่สภาวะจิตที่เราสร้างขึ้น จะทำให้พลังงานดีๆ ไหลเวียนอย่างสม่ำเสมอ ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อน จึงมักบอกว่า หากใจสงบ เจ้าบ้านก็สบายตามไปด้วย นี่ไม่ใช่ไสยศาสตร์ แต่คือความจริงตามพุทธธรรมที่ว่า สภาพแวดล้อมภายนอก สะท้อนภายในใจเสมอ เมื่อเราภาวนาทุกวัน สติเกิดขึ้นบ่อยขึ้น ความคิดฟุ้งซ่านลดลง ใจเริ่มโปร่งเบา เมื่อนั้นการตัดสินใจต่างๆ ในชีวิตก็แม่นยำขึ้น สิ่งดีๆ จึงหลั่งไหลเข้ามา เหมือนน้ำที่เปิดทางถูกต้อง ชีวิตที่ติดขัด เริ่มคลี่คลาย เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องครอบครัว ล้วนค่อยๆ เปลี่ยนไปในทางที่ดีอย่างนุ่มลึก แบบที่บางครั้งเราเองยังประหลาดใจว่า เพียงแค่ภาวนา ทุกอย่างกลับดีขึ้นได้อย่างไร นี่คืออานิสงส์ของจิตที่ตั้งมั่นในความดี แม้จะไม่ได้บอกกับใคร แม้จะภาวนาเพียงลำพังในบ้านเงียบๆ แต่พลังแห่งความสงบจะขยายตัวออกไปเรื่อยๆ บ้านจะอบอุ่นขึ้น บรรยากาศจะเบาขึ้น คนในบ้านจะพูดจากันดีขึ้น ความตึงเครียดลดลง ทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทาง ราวกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นสิ่งที่คุณกำลังทำ และช่วยส่งเสริมอยู่เงียบๆ โดยไม่ต้องร้องขอ เมื่อเราภาวนาที่บ้านอย่างต่อเนื่อง จิตจะค่อยๆสะสมพลังแห่งความสว่างภายใน พลังนี้เองที่คอยเปลี่ยนความหม่นหมองให้เป็นความแจ่มชัด เปลี่ยนความลังเลให้เป็นความมั่นคงเงียบๆจากข้างใน การภาวนาไม่ได้เป็นเพียงการทำสมาธิ แต่คือการปรับฐานชีวิตทั้งหมดให้ตั้งอยู่บนความรู้ตัว ความไม่ประมาท และความอ่อนโยนต่อโลกใบนี้ เมื่อจิตเริ่มตั้งหลักได้ดีขึ้น ความคิดที่วนอยู่กับความทุกข์ ก็เริ่มจางลงทีละน้อย เหมือนหมอกที่ค่อยๆสลายไป เมื่อแสงอาทิตย์เริ่มทอเข้ามา
เมื่อเราภาวนาเป็นประจำ ใจจะเริ่มคุ้นเคยกับความนิ่งและความสว่างแบบใหม่ ความสว่างที่ไม่ต้องเพ่งหา ไม่ต้องบังคับให้เกิด แต่ค่อยๆขึ้นเอง เหมือนแสงตะวันแรกของรุ่งสาง ความสว่างนี้ทำให้เรามองเห็นนิสัยของใจตัวเองชัดขึ้น ไม่ใช่เพื่อโทษตัวเอง แต่เพื่อรู้ว่าควรปรับตรงไหน ลดสิ่งใด และเพิ่มความดีในส่วนใด การภาวนาจึงไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่คือการวางใจให้เป็นที่พึ่งของตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อใจเริ่มรู้จักสังเกตตัวเอง ความฟุ้งซ่านที่เคยเกิดขึ้นง่าย ก็เริ่มถูกจับได้ทันทีที่มันโผล่ขึ้นมา ความขุ่นข้องที่เคยเก็บทั้งวัน กลับปล่อยวางได้ในเวลาไม่กี่ลมหายใจ นี่คือผลของสติที่โตขึ้นจากการภาวนา หลายคนอาจไม่รู้ว่า เมื่อสติเกิดบ่อยๆ ปัญญาก็เริ่มไหลตามออกมาแบบธรรมชาติ ปัญญานี้ไม่ใช่ความฉลาดแบบคิดเก่ง แต่เป็นความเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้งว่า อะไรควรทำ อะไรควรเว้น อะไรควรปล่อยผ่าน และอะไรควรตั้งใจทำต่อไป ผลลัพธ์ที่ตามมาคือ เราจะเริ่มจัดการชีวิตได้อย่างเป็นระบบมากขึ้น แม้ไม่ตั้งใจให้เป็น ความเครียดที่เคยสะสมจากงานหรือเรื่องในบ้าน จะไม่สะสมหนักเหมือนก่อน ใจจะมีช่องว่างมากพอให้เราเลือกตอบสนอง แบบที่ไม่ทำร้ายตัวเองและไม่ทำร้ายคนอื่น แม้แต่คำพูดเล็กๆ น้อยๆ ที่เคยหลุดออกไปด้วยความโมโห ก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด คนรอบตัวจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงนี้ แม้เราไม่ได้พูดอะไรสักคำ นอกจากนี้ การภาวนายังทำให้เราเริ่มรู้สึกได้ถึง ความสงบที่ไม่ต้องเงียบ อยู่ท่ามกลางงานก็สงบได้ อยู่กลางความวุ่นวายก็ยังตั้งหลักได้ เพราะใจมีที่พักเป็นของตัวเอง บ้านจึงไม่ได้เป็นเพียงสถานที่พักกาย แต่กลายเป็นศูนย์กลางพลังงานดีๆ ที่คอยเติมชีวิตเราให้เต็มอยู่เสมอ ทุกครั้งที่นั่งภาวนา เหมือนเราได้ชำระบรรยากาศในบ้านด้วยความสงบจากข้างในตัวเอง บางครั้งแค่ยืนเฉยๆในห้องที่เคยภาวนา ก็รู้สึกเหมือนใจได้รับการชาร์จพลังอย่างลึกซึ้ง ยิ่งภาวนานานวัน ยิ่งสังเกตเห็นว่า เรื่องดีๆ เริ่มกลายเป็นเรื่องประจำวัน ผู้คนเข้ามาด้วยเจตนาดีมากขึ้น โอกาสเข้ามาแบบไม่ต้องวิ่งตาม การเงินที่เคยสะดุดก็เริ่มไหลลื่นขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากสิ่งเร้นลับ แต่เกิดจากจิตที่สงบและมั่นคง จนสามารถดึงดูดสิ่งที่เป็นระเบียบเข้ามาในชีวิต จิตที่วุ่นมักดึงเรื่องวุ่นเข้ามา จิตที่สงบ ย่อมดึงเรื่องดีเข้าหาราวกับแรงดึงดูดที่มองไม่เห็น นี่คือพลังงานภายในที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้อย่างชัดเจนว่า ทุกอย่างเริ่มที่ใจ และการภาวนาก็คือการทำให้ใจกลับมาอยู่ในที่ของมัน ไม่หลงไปตามอารมณ์ ไม่ไหลไปตามความคิดที่ทำให้ทุกข์ เมื่อใจตั้งมั่น ชีวิตทั้งชีวิตก็เริ่มตั้งมั่นตามไปอย่างเป็นธรรมชาติ
เมื่อการภาวนาเริ่มฝังรากลึกในชีวิตประจำวัน เราจะสัมผัสได้ถึงความมั่นคงทางใจแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ความมั่นคงนี้ไม่ใช่ความแข็งกระด้าง แต่เป็นความนิ่งที่โอบอุ้มทุกอารมณ์ไว้ได้โดยไม่ถูกพัดไปตามมัน เมื่อใจนิ่งเป็น เราจะรู้ได้ทันทีว่า อะไรทำให้ทุกข์ อะไรทำให้ใจแคบลง และอะไรทำให้ใจขยายกว้างขึ้นอย่างอิสระ การภาวนาจึงเปลี่ยนเราอย่างลึกซึ้งทีละวัน ทีละลมหายใจ โดยที่บางครั้งเราไม่ทันรู้ตัวเลยด้วยซ้ำ หลายคนพบว่าเมื่อภาวนาต่อเนื่อง ความคิดที่เคยรุมเร้าตลอดวัน กลับเงียบลงแบบแปลกตา ไม่ใช่เพราะบังคับให้มันหายไป แต่เพราะเราเริ่มมองมันเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราว ไม่ใช่ตัวตนของเรา ความสามารถในการแยกแยะเช่นนี้ทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นกว่าที่เคย เรื่องที่เคยต้องใช้เวลาคิดทั้งคืน กลับคลี่ออกได้ง่ายๆ เมื่อใจสงบพอจะมองเห็นทางออกที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่หลังความวุ่นวายของอารมณ์ ยิ่งไปกว่านั้น การภาวนาทำให้เรารู้จักฟังชีวิตมากขึ้น ฟังเสียงในใจอย่างซื่อตรง ฟังความรู้สึกของคนในบ้านแบบไม่ตัดสิน ฟังความเป็นจริงของเหตุการณ์ โดยไม่เอาความกลัวหรือความโกรธไปปิดบัง การฟังแบบนี้เองที่เปลี่ยนคุณภาพความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้ง คนในบ้านจะเริ่มรู้สึกว่าเราเข้าใจเขามากขึ้น ทั้งๆที่เราอาจพูดน้อยลงกว่าเดิมด้วยซ้ำ นี่คือผลของใจที่ละเอียดขึ้นจากการภาวนา ใจที่เต็มไปด้วยเมตตาโดยไม่ต้องเสแสร้ง เมื่อใจตั้งอยู่บนเมตตาและสติ การงานก็เปลี่ยนไปตามลำดับ หลายคนพบว่า ปัญหาที่เคยเกิดซ้ำๆในงาน ค่อยๆหายไปเหมือนถูกเก็บกวาดด้วยมือที่มองไม่เห็น เพราะเมื่อสติชัด เราจะรู้ทันความผิดพลาดก่อนที่มันจะเกิด เราจะรู้วิธีปรับงานให้ไหลลื่นขึ้น โดยไม่เหนื่อยมากกว่าเดิม และที่สำคัญที่สุด เราจะไม่เอาความเครียดกลับมาซ้อนทับในหัวใจเหมือนเมื่อก่อน ความสำเร็จจึงเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่จากความกดดัน แต่จากความนิ่งและความเข้าใจที่ลึกขึ้นเรื่อยๆ บ้านเองก็เริ่มมีพลังใหม่ที่สัมผัสได้ทันทีที่ก้าวเข้าไป บางคนอธิบายว่า บรรยากาศในบ้านเบาลงแบบไม่รู้สาเหตุ บางคนบอกว่า นอนหลับง่ายขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งสิ่งใด บางคนเล่าว่า ความขัดแย้งที่เคยเกิดบ่อยๆ ในบ้าน ค่อยๆ จางหายไป ราวกับมีสิ่งดีๆ กางร่มปกป้องอยู่ทุกเวลา ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากพิธีกรรมหรือของขลัง แต่เกิดจากจิตที่สงบจนส่งพลังออกมาให้บ้านทั้งหลังได้รับอานิสงส์ร่วมไปด้วย
เมื่อการภาวนากลายเป็นเสาหลักของชีวิต ใจเราจะเริ่มเปลี่ยนโทนจากข้างใน โดยไม่ต้องบังคับ สิ่งที่เคยทำให้หวั่นไหว จะค่อยๆสูญเสียอำนาจเหนี่ยวรั้ง เรื่องเล็กๆ ที่เคยทำให้ใจหงุดหงิดทั้งวัน กลับกลายเป็นเรื่องที่เราปล่อยผ่านได้ง่ายขึ้น เพราะใจมีพื้นที่ว่างมากพอรองรับทุกสถานการณ์ ความแข็งกระด้างที่เคยมีในน้ำเสียงหรือสีหน้า ค่อยๆจางหายไป แทนที่ด้วยความนุ่มนวลที่เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ใจที่ถูกหล่อเลี้ยงด้วยสติและเมตตา จะค่อยๆพาชีวิตเดินไปในทิศทางที่เหมาะสม โดยไม่ต้องฝืน หลายคนที่ภาวนาต่อเนื่องสังเกตเห็นว่า ความชัดเจนในความคิดเริ่มเพิ่มขึ้น ปัญหาที่เคยถูกมองว่าใหญ่โต กลับถูกแยกออกเป็นส่วนเล็กๆ จนแก้ได้ง่ายขึ้นมาก ใจที่ได้รับการฝึกทุกวัน เหมือนน้ำที่ถูกกลั่นจนใสขึ้นเรื่อยๆทำให้เรามองเห็นเหตุและผลอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่เพียงมองผิวเผินเหมือนที่ผ่านมา การภาวนาทำให้เรารู้ว่า ทุกเรื่องมีที่มาและมีทางออก แค่เราไม่เคยมีเวลานั่งดูมันด้วยใจที่สงบพอเท่านั้นเอง ผลของการภาวนายังส่งผลต่อการใช้ชีวิตในรูปแบบที่จับต้องได้ ความสัมพันธ์เริ่มอบอุ่นขึ้น เพราะใจเรามีความอ่อนโยนมากขึ้นโดยทันรู้ตัว ปัญหาทางการเงินหรือการงานที่เคยสะดุดค่อยๆไหลลื่นขึ้นเหมือนมีใครเปิดทางให้ จริงๆ แล้วสิ่งที่เปิดทางคือ ความตั้งมั่นของใจที่ทำให้การตัดสินใจไม่พลาดง่ายเหมือนเดิม เราเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องมากขึ้น เลือกหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่สมควรมากขึ้น และเลือกเก็บสิ่งที่มีคุณค่าต่อชีวิต มากกว่าเก็บความคิดที่ทำให้ทุกข์ บ้านที่ภาวนาเป็นประจำจะมีพลังบางอย่างที่ละเอียดเกินกว่าจะมองเห็นด้วยตา บางคนรู้สึกว่าบรรยากาศเบาขึ้น เดินเข้าบ้านแล้วสบายใจ นั่งพักแล้วรู้สึกเหมือนมีแรงภายในคอยประคอง สิ่งเหล่านี้คือผลจากความสงบที่เราสร้างขึ้นด้วยใจตนเอง เมื่อใจดีบ้านก็ดีตาม เมื่อบ้านดี ชีวิตทั้งชีวิตก็เปลี่ยนเป็นอีกแบบ พลังดีๆ ที่เกิดขึ้นนี้จะเผื่อแผ่ไปในทุกสิ่งที่เราแตะต้อง ทุกคำที่เราพูด และทุกการกระทำที่เราตั้งใจทำด้วยความจริงใจ ท้ายที่สุด การภาวนาไม่ใช่พิธีกรรม และไม่ใช่เวทมนต์ มันคือการฝึกใจให้กลับมารู้จักตัวเองอย่างแท้จริง ใจที่สงบคือใจที่เห็นโลกตามความจริง ใจที่เห็นความจริงคือใจที่ไม่หลงไปตามทุกข์ง่ายเหมือนเมื่อก่อน และเมื่อใจไม่หลงตามทุกข์ ชีวิตก็เบาขึ้น ดีขึ้น และเดินต่อไปได้สง่างามมากขึ้นทุกวัน การภาวนาที่บ้านเป็นรากฐานสำคัญที่เปลี่ยนชีวิตจากข้างในออกมาข้างนอก มันทำให้จิตใจนิ่งขึ้น ความคิดชัดขึ้น การตัดสินใจแม่นขึ้น ความสัมพันธ์ดีขึ้น และบรรยากาศในบ้านเปลี่ยนไปในทางที่สงบและอุดมด้วยพลังดี ยิ่งภาวนาทุกวัน ยิ่งเห็นผลลึก ยิ่งทำอย่างสม่ำเสมอ ชีวิตยิ่งคลี่คลายและรุ่งเรืองตามเหตุที่เราสร้างด้วยมือและใจของเราเอง
เมื่อการภาวนากลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ใจของเราจะเริ่มนิ่งอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องเพ่ง ไม่ต้องพยายามมากเหมือนช่วงแรกๆ ความนิ่งแบบนี้ทำให้เรามองเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียด จนบางครั้งอธิบายเป็นคำพูดได้ยาก เช่น ความรู้สึกเบาสบายที่เกิดขึ้นทันทีที่หลับตา หรือความนิ่งสงบที่เกิดขึ้นแม้ในวันที่มีเรื่องวุ่นวายทั้งวัน ใจที่เคยสวิงขึ้นลงตามเหตุการณ์ภายนอก ค่อยๆ ตั้งหลักได้เร็วขึ้น เหมือนมีรากแก้วลึกลงไปในพื้นของสติ และเมื่อรากสติมั่นคงขึ้น ความเมตตาที่แท้จริงก็จะงอกขึ้นตามมาอย่างเงียบๆ เมตตาที่ไม่ได้เกิดจากการบังคับให้ตัวเองใจดี แต่เป็นเมตตาที่ชัดเจนขึ้นจากความเข้าใจชีวิต เราจะเริ่มเห็นความเหนื่อยของผู้อื่น เห็นความพยายามที่เขาอาจไม่เคยบอกใคร เห็นความไม่สมบูรณ์แบบที่ทุกคนมีอยู่เหมือนกัน ความเข้าใจเช่นนี้ทำให้ใจเรานุ่มขึ้นทันทีที่พบเหตุการณ์ตึงเครียด
แม้จะเป็นเรื่องที่เคยทำให้โมโห เรากลับมีพื้นที่ว่างในใจมากพอที่จะมองอย่างสงบก่อนตอบสนอง การภาวนายังสอนให้เรารู้จักเฝ้าดูความจริงของสังขารอย่างใกล้ชิด เราจะเริ่มเห็นว่า ทุกอารมณ์ ทุกความคิด ทุกความรู้สึก ล้วนเกิดขึ้นและดับไปตามธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความเศร้า ความกังวล หรือความคับแค้นใจ เมื่อเรามองมันด้วยสติ เราจะเห็นว่าไม่มีอะไรยั่งยืนเลย ความเข้าใจนี้เองที่ปลดภาระหนักในใจที่เราเผลอถือไว้โดยไม่รู้ตัว ใจจะค่อยๆว่างลงจากความยึดมั่นที่เคยรัดแน่นอยู่หลายปี และเมื่อใจเริ่มว่าง ความคิดสร้างสรรค์จะเกิดขึ้นโดยไม่ต้องฝืน บางคนพบว่าตัวเองคิดงานได้เร็วขึ้น มองเห็นวิธีแก้ปัญหาที่ไม่เคยนึกถึงมาก่อน หรือกล้าตัดสินใจเรื่องสำคัญที่เคยลังเลมาตลอด ทั้งหมดนี้เกิดจากช่องว่างในใจที่การภาวนาเปิดให้เรา ช่องว่างที่ช่วยให้สิ่งใหม่ๆเข้ามาได้ โดยไม่ติดขัดจากความกลัวเดิมๆที่เคยกั้นเอาไว้ ในด้านการเป็นอยู่ หลายคนรู้สึกได้ว่า บ้านมีความอุ่นขึ้นอย่างบอกไม่ถูก ไม่ใช่อุ่นเพราะอากาศ แต่อุ่นเพราะพลังของจิตที่สงบแผ่ออกไปในทุกมุมบ้าน เมื่อเราภาวนาในบ้านเป็นประจำ บ้านจะกลายเป็นพื้นที่ที่เก็บความดีไว้มากกว่าสิ่งอื่น ความสงบที่สั่งสมกลายเป็นเหมือนชั้นบางๆที่ห่อหุ้มบรรยากาศเอาไว้ คนที่เข้ามาเยือนจะรู้สึกผ่อนคลายทันที แม้เขาจะไม่รู้เหตุผลก็ตาม ผลลัพธ์เหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเร็วแบบทันใจ แต่ค่อยๆก่อตัวขึ้นทีละน้อยจนมั่นคง เหมือนการสร้างความแข็งแรงให้หัวใจจากภายใน ไม่มีเสียงดัง ไม่มีการโอ้อวด แต่มีความเปลี่ยนแปลงจริงที่แตะต้องได้ทุกวัน และสิ่งที่งดงามที่สุดคือ ยิ่งภาวนามากเท่าไหร่ ใจก็ยิ่งกลับคืนสู่สภาพเดิมของมัน คือความสงบ ความสว่าง และความเป็นอิสระโดยบริบูรณ์